ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้ กสทช กทปส ภาพสวนยางพารา ภาพใบของต้นยางพารา อาร์ตดาฮาเดินอยู่ในสวนยางพารา จากนั้นกรีดต้นยางพารา
สำหรับมูฮัมหมัดอาร์ดดาฮาวามิง น้ำยางคือเลือดและเนื้อที่ไหลรินอยู่ในร่างกาย เขาเติบโตมาด้วยสิ่งนี้ ยางพาราได้หล่อเลี้ยงชีวิตครอบครัว และตกทอดมาถึงเขา แต่สำหรับคนทำสวนยาง ไม่มีใครอยากให้ลูกหลานมาสืบต่ออาชีพนี้ ควรได้เรียน ได้ทำงานอยู่ในห้องที่สะอาด สะดวก ปลอดภัย มากกว่าต้องมาบากบั่นหลังขดหลังแข็ง อยู่ในสวนยางรกครึ้มเช่นนี้
ก็คือเอ่อผมเนี่ยเติบโตในครอบครัวที่ ลำบากนะครับ ก็คือแต่ก่อนเนี่ยก็คือเหมือนว่าผมมีพี่น้องห้าคน ก็คือ ผมเป็นคนสุดท้องนะครับ แล้วก็พี่อีกสี่คนก็คือไม่มีใครเรียนนะครับ แล้วก็ทางครอบครัวนี่ก็คือเป็นไปได้ก็คืออยากจะให้เรียนนะครับอ่าทีนี้ ทางพี่ๆอ่ะสี่คนก็คือได้ออกแต่งงานหมดแล้วทุกคนก็เหลือผมคนเดียว ก็ความหวังครอบของครอบครัวก็คืออยู่ที่ผม นะครับ ทางครอบครัวก็อยากอยากจะให้เรียนเรียนให้จบ อ่า แล้วก็ทางพ่อเองก็อยากจะให้ลูกอ่ะ ทำงานอะไรอะไรก็ได้ที่ทำงานราชการนะครับ ครับ
ภาพต้นยางพารา พ่อและแม่ของอาร์ตดาฮากำลังกรีดยางพารา
จะเป็นอย่างไรหากลูกชายผู้ถูกพ่อแม่คาดหวังว่าจะเติบโตเป็นความหวังของครอบครัว สอบเข้าราชการ ตำแหน่งดีๆ มีอนาคตที่สดใส หากแต่วันหนึ่งเขากลับมาบ้านเกิดด้วยสถานะที่ไร้ปริญญา ในขณะที่ราคายางก็ตกต่ำ ไม่สามารถส่งต่อมรดกนี้เพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตของลูกชายได้อย่างวางใจอีกต่อไป
ภาพใบต้นยางพารา น้ำยางพาราไหลออกจากต้น อาร์ตดาฮาและพ่อเดินอยู่ในสวนยางพารา ขึ้นตัวหนังสืออาร์ตดาฮาถอยหลังเพื่อก้าวไปข้างหน้า ภาพมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานี ภาพหอนาฬิกาสามวัฒนธรรม ภาพมัสยิดกรือเซะ ภาพโคมสีแดง ภาพตัดอาร์ตดาฮาเดินเข้ามาที่โต๊ะทำงาน
วันนี้เป็นอีกวันที่มูฮัมหมัดอาร์ตดาฮาหรือชื่อที่ทุกคนเรียกสั้นๆว่าอาร์ตดาฮาต้องตรวจดูความเรียบร้อยของสินค้าในสำนักงานของธุรกิจค้าขายเครื่องสำอางในจังหวัดปัตตานี งานนี้เป็นอาชีพที่อาร์ตดาฮายึดเป็นอาชีพเลี้ยงตัวเอง ความจริงเขาน่าจะใช้เวลาขณะนี้ในรั้วมหาวิทยาลัยใช้ชีวิตตามวัยกับการเรียนรู้ในห้องเรียนและสนุกสนานกับกิจกรรมนอกห้องเรียนอันหลากหลายกับเพื่อนๆแต่เขากลับต้องพาตัวเองกระโจนเข้าสู่วัยทำงานอย่างรวดเร็วโดยจุดพลิกผันในเช้ามืดของวันหนึ่ง
เรียนได้หนึ่งเทอมเทอมแรกพอจะขึ้นเทอมสองปุ๊บ ผมได้ไป เข้ามหาลัยมีกิจกรรมเหมือนว่า ออกกำลังกายมีทุกเช้าอะครับตีห้า ก็เลย หลังจากฝึกเสร็จผมก็เลยขับขับมอเตอร์ไซค์ออกเพราะว่าผมพักอยู่ข้างนอกครับ ขับมอเตอร์ไซค์ออกปุ๊บก็เลย มีคนข้ามถนนนะครับโดยที่ไม่ได้มองเราเลยอ่ะก็คือผมก็ ชนไปเต็มๆแล้วครับ
ภาพตัดรถมอเตอร์ไซค์ล้มอยู่ที่พื้น
เขาเรียกจะเอาสี่แสนนะครับณตอนนั้นผมก็ไม่มีปัญญาจ่าย ครับ ก็เลยตัดสินว่าอ่ะ ปรึกษาอาจารย์ อาจารย์บอกว่าสู้คดีดีกว่าอาจจะลด มากกว่านี้อีก ก็เลยสู้คดีขึ้นศาลรอบแรก เขาลด ให้สามแสน ผมก็ยังไม่มีปัญญาจ่ายเพราะว่าผมก็เป็นเป็นนักศึกษาอ่าครับแล้วก็ ขึ้นศาลครั้งที่สองก็เขาลดเหลือแสนหนึ่ง
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้ อาร์ตดาฮาทำบันทึกงานขายสินค้าออนไลน์
อาร์ตดาฮาจดจำวินาทีที่เขาต้องเผชิญกับปัญหาครั้งนั้นได้ดีความเครียดความกังวลเกาะกินใจ ชายหนุ่มต้องวางแผนชีวิตในภายภาคหน้าจะนำพาชีวิตตัวเองก้าวไปในทิศทางไหน ปัญหาที่เขาเผชิญนำพาความคิดของอาร์ตดาฮาล่องไหลไปไกลแสนไกลเพราะอุบัติเหตุมาพร้อมกับความรับผิดชอบและหนี้สิน เขาจะรับมือกับปัญหาชีวิตที่เข้ามาครั้งนี้อย่างไร
แล้วก็พอรอบสุดท้ายอ่ะเขาให้โอกาสอีกขึ้นศาลอีกครั้งหนึ่ง ก็ลดเหลืออีก ลดเหลือเก้าหมื่น แล้วก็เสร็จทีนี้ประกันมอไซค์ของผมเนี่ย จ่ายให้สามหมื่นก็ยังเหลืออีกหกหมื่นก็เลยผมตัดสินใจว่าผมขอเขาว่า ขอคู่กรณีว่า ขอจ่ายเป็นเป็นเดือนได้หรือเปล่า สองพันห้าร้อย ต่อเดือนใช้ระยะเวลาสองปี อ่าเสร็จทีนี้ เขาบอกว่าได้อ่าผมก็ตัดสินใจทำออกมาก็คือไม่ได้เรียน ออกจากการเรียนปุ๊บมาทำงานเลยมาทำงานก็คือจ่ายเอาเงินตัวเองจ่ายเลย สองพันห้าร้อย ต่อเดือน สองพันห้าร้อย ต่อเดือนก็คือ ตั้งแต่ทำงานตอนนั้นอ่ะก็คือไม่มีตังค์เก็บเลยอ่ะก็คือ ได้แต่จ่ายอย่างเดียวอ่ะเออจ่ายหนี้อย่างเดียวก็คือ ปีหนึ่งปีปีกว่า ก็สามเดือนที่ผ่านมาผมก็ มีอีกหนึ่งหมื่น
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้
อาจจะเป็นยอดเงินที่ไม่สูงนักสำหรับคนอื่น แต่กับลูกคนจน ค่าใช้จ่ายขนาดนี้ไม่ได้เป็นมูลค่าเล็กน้อย แต่อาร์ตดาฮาก็ภูมิใจที่เขาได้ชดใช้ในสิ่งที่ทำผิดพลาดในอดีตโดยสองมือของตัวเอง ความจริงอาร์ตดาฮาพอจะมีภูมิคุ้มกันชีวิตติดตัวอยู่บ้าง เพราะก่อนที่ชายหนุ่มจะเข้ามหาวิทยาลัย เขาเคยเดินทางไปหาประสบการณ์ที่กรุงเทพมหานครเพื่อหางานทำ เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการใช้แรงกาย แลกกับค่าตอบแทนในฐานะ พนักงานรักษาความปลอดภัย
มหาลัยเขาจะเขาจะเปิดอีกประมาณอีกหนึ่งเดือน ผมก็เลยไปทำงานที่ที่กรุงเทพไปเป็นรปภก็ทำงานวันหนึ่งสิบสองชั่วโมงอ่ะก็ไปกลับก็ตีไปสิบสามชั่วโมงสิบสี่ชั่วโมง ก็คือหนึ่งเดือนตอนนั้นผมไปอยู่กรุงเทพ ที่จบม หกอ่ะแต่เขาบอกว่าถ้าผ่านรปภงานอื่นมันก็จะสบาย จริงไหม จริงครับ
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้ ภาพมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานี ป้ายถนนปานาเระ
แต่ทางแยกของชีวิตที่เข้ามา เมื่อเลือกที่จะก้าวออกจากมหาวิทยาลัย อาร์ตดาฮาจึงต้องวางแผนชีวิตตัวเอง เขาต้องหางานทำเพื่อเลี้ยงชีวิตตัวเอง จ่ายหนี้สินที่เป็นบททดสอบชีวิตหลังจากนี้ อีกทั้งต้องช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัว ชายหนุ่มจึงเลือกเส้นทางของคนขายของออนไลน์ แต่การมาถึงจุดที่รับมือกับความเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งนี้ได้อาร์ตดาฮามีตัวช่วยอะไรที่ทำให้เขาเผชิญปัญหาและก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ติดตามรายละเอียดในช่วงหน้าค่ะ
ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้ กสทช กทปส อาร์ตดาฮาตรวจเช็คสินค้าที่ใช้ขายออนไลน์
เป็นระยะเวลากว่า สาม ปีแล้วที่อาร์ตดาหาเข้ามาเป็นพนักงานในธุรกิจขายของออนไลน์ของกามิลาส่ง ประธานชมรมสานใจไทยสู่ใจใต้จังหวัดปัตตานี ซึ่งก่อร่างสร้างธุรกิจขึ้นมาจากฐานความคิดที่อยากช่วยเหลืออดีตเยาวชนที่เคยผ่านโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ให้มีงานทำมีรายได้ที่จะหล่อเลี้ยงครอบครัวไปพร้อมกับการทำกิจกรรมจิตอาสาเพื่อสังคม ซึ่งงานนี้เป็นดั่งฟูกอันนุ่มนวลที่เข้าไปรองรับในวันที่อาร์ตดาหาล้มลง เขาจึงไม่ลังเลที่จะออกจากรั้วมหาวิทยาลัยเพื่อทำงานหาเงินชดใช้ค่าเสียหายและเลี้ยงชีวิตหลังจากนี้
แรกๆก็คือผมได้เป็นคณะกรรมการใช่ไหมครับคณะกรรมการชมรมสานใจไทยสู่ใจใต้จังหวัดปัตตานีสิ่งที่นี้แกดูการทำงานของผมอะครับ ก็คือตอนนั้นอ่ะผมช่วยเขาตลอดนะครับแล้วแต่เขาจะสั่งอะไรผมทำได้ทุกอย่างครับก็คือเหมือนว่าภายในบ้านของเขาอ่ะ เออบางทีแกก็โทรมาเอออาดามาซ่อมนี้หน่อยมาซ่อมนั้นหน่อยเออผมก็จะเข้าไปทำ ครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็คือแกเหมือนว่าแก มีผลิตภัณฑ์ เป็นเป็นแบรนด์ของตัวเองอะครับของเขาอะครับเป็นแบรนด์นาราชาครับทีนี้ผมก็ได้ได้ได้เอาแบรนด์ของเขาเนี่ยไปขายเอาผลิตภัณฑ์ของเขาไปขายพอไปขายปุ๊บ อ๋อมันก็เลยบูมอ่ะมันก็เลยขายดีเสร็จทีนี้ผมก็เขาก็เลยให้ผมเนี่ย มาแพ็คของทำนู่นทำนี่ทุกอย่างอ่ะอ่ะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะครับก็คือแพ็คใส่ถุงไปส่งอะไรผมทุกอย่างนะครับแล้วก็แกก็ หลังจากนั้นแกก็เอาเอามาเป็นทำงานเลยอะครับเอาเป็นพนักงานเลยอะครับ
อาร์ตดาฮาถ่ายภาพสินค้าเพื่อใช้ขายออนไลน์
ก็คือว่าจริงๆแล้วอ่ะดาฮาเนี่ยเริ่มแรกเลยก็คือหลังจากที่ ผ่านกิจกรรมรวมพลชุดใหญ่นะคะตอนที่เราเคยจัดของปัตตานีจัดใหญ่น้องเขาไม่มีงานทำแล้วก็ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะก็มีในเรื่องของปัญหาครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาอยู่พอพอได้พูดคุยแล้วกับน้องเนี่ยรู้สึกว่าน้องจะเป็นคนที่หนึ่งความตั้งใจสูงแล้วก็เป็นคนที่คิดดีทำดีนะคะแต่ว่าขาดในการที่ใครสักคนที่จะช่วยชักจูงในไปในทางที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยหรือว่าเปิด mindset ให้ให้น้องเขาแบบก้าวไปข้างหน้าได้อะไรเงี้ยก็เลยแบบเอาน้องเขามาอยู่ด้วยก็คือมามาทำงานด้วยนั่นแหละค่ะแล้วก็ ผลักดันให้น้องเขารู้สึกว่าเข้าสังคมมากขึ้นทำงานให้เป็นระบบมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้
กามิละนำพาอาร์ตดาฮามาช่วยงานด้วยความเชื่อมั่นและเชื่อใจ นั่นเป็นเพราะรุ่นน้อง อดีตเยาวชนสานใจไทยสู่ใจใต้ และนี่คือโอกาสครั้งที่สองที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตของอาร์ตดาฮา เพราะโอกาสแรกนั้นคือโอกาสที่ชักนำให้เขาพบกับโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ โครงการที่จุดไฟฝันให้เด็กหนุ่มคนหนึ่งได้รู้จักโลกกว้างและได้เปิดหัวใจให้รู้จักกับงานจิตอาสาเพื่อสังคม
ประมวลภาพอาร์ตดาฮาร่วมกิจกรรมอาสาเพื่อสังคม
เป็นครั้งแรกที่มูฮัมหมัดอาร์ตดาฮาวามิงได้ออกเดินทางจากพื้นที่บ้านเกิดจังหวัดชายแดนภาคใต้สู่พื้นที่ภาคกลางกลายเป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียนที่ยกระดับความรู้ความเข้าใจสังคมของอาร์ตดาฮาอย่างมากมายมหาศาล
ภาพเยาวชนร่วมกิจกรรมโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้
โครงการสานใจไทยสู่ใจใต้จากดำริของพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ที่เปิดโอกาสให้เยาวชนจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้กับสี่อำเภอของจังหวัดสงขลา จะนะ เทพา นาทวี สะบ้าย้อย และขยายโอกาสสู่เยาวชนจังหวัดสตูลในปัจจุบัน ให้เยาวชนที่ต่างความเชื่อเดินทางไปเรียนรู้สังคมพหุวัฒนธรรม การอยู่ร่วมกันในสังคมที่มีความแตกต่างหลากหลาย ทั้งยังเป็นการสร้างเยาวชนต้นแบบจิตอาสา ณ กรุงเทพมหานคร และหลายจังหวัดในภาคกลาง โดยจัดอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนถึงปัจจุบัน สร้างเยาวชนต้นแบบไปแล้วนับหมื่นชีวิต ซึ่งอาร์ตดาฮาเป็นหนึ่งในนั้น และหัวใจสำคัญที่โครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ได้ปลูกฝังไว้ในรากฐานทางความคิดของอาร์ตดาฮา คือการให้
ป่าเขาให้คำคำเดียวก็คือเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินก็เลย คิดอย่างเดียวว่าเออเกิดมาเราทำอะไรได้บ้างถึงแม้ว่าเราเราเราไม่มีตังค์ไปซื้อของให้อย่างน้อยเราได้ปรึกษาผู้ใหญ่เออในหมู่บ้านนี้เป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้นะ มีอะไรสามารถที่จะมาช่วยได้หรือเปล่าอ่าครับก็คือเราเป็นตัวกลางนะครับ
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้ ภาพสวนยางพารา น้ำยางพารากำลังหยด
หลังกลับจากโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ อาร์ตดาฮาใช้ชีวิตตามครรลองของนักเรียนที่เกิดในครอบครัวยากจน แล้วต้องมาหน้าบากบั่น อดทนสู้ชีวิตจนได้เรียนในระดับมหาวิทยาลัย กระทั่งได้เจอจุดเปลี่ยนของชีวิตในครั้งนั้น และแม้อาร์ตดาฮาอุทิศตัวทำงานจิตอาสาเพื่อสังคมมากมาย แต่ไม่ใช่ว่าการก้าวเดินบนเส้นทางนี้จะราบรื่นและสุขสบาย กลับทำให้แต่ละคืนวันคือการต้องเคี่ยวกรำชีวิตอยู่ตลอดเวลา
อาร์ตดาฮาช่วยยกของทำงานจิตอาสา
อาดามึงทำงานจิตอาสาได้อะไรบ้างอ่ะเงินเดือนก็ไม่มีอ่ะบางทีเขาพูดถึงแบบนั้นอ่ะแต่เราไม่ถอยเลยอ่ะ ไม่เอาคำพูดที่เขาพูดมาแบบนั้นเราก็เลย ทำต่อไปมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาตามนั้น ครับ ก็คือการทำงานจิตอาสานี้ครับเหมือนว่าเราได้รู้จักกับผู้ใหญ่หลายๆท่านครับเพราะว่าเรา เหมือนว่าเราเอาข้อมูลจากภายในหมู่บ้าน เออ ผู้ป่วยติดเตียงนะคนนี้เป็นนี่เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้อ่าเป็นโรคนี้เราก็เหมือนว่าเราก็ไปไปหาผู้ใหญ่ เหมือนว่าเขาบ้านนั้นเขาไม่เหมือนว่าไม่มี ไม่มีความสามารถที่จะเข้าไปถึงผู้ใหญ่อะแต่เราทำงานในด้านจิตอาสาเราก็จะรู้จักผู้ใหญ่ เราก็จะไปปรึกษาผู้ใหญ่ว่าเออขอช่วยคนนี้หน่อย
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้ อาร์ตดาฮา ลงพื้นที่ร่วมกิจกรรมจิตอาสาเพื่อสังคม พูดคุยกับคนในชุมชน
แม้จะล้มลงด้วยอุบัติเหตุชีวิต แต่อาร์ตดาฮาก็ยืนหยัด เพราะการประคับประคองด้วยแรงบันดาลใจจากโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ ที่เปิดโอกาสให้เขาได้ลงมือทำหลายกิจกรรม ที่เห็นว่ามีคุณค่าต่อตัวเองและสังคม โดยเริ่มต้นจากการเปลี่ยนทัศนคติของตัวเอง ด้วยความเชื่อมั่นต่อปรัชญา เกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ติดตามรายละเอียดในช่วงหน้าค่ะ
ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้ กสทช กทปส ภาพต้นยางพารา พ่อของอาร์ตดาฮากำลังกรีดยางพารา อาร์ตดาฮากรีดยางพาราโดยมีแม่ดูอยู่ข้างๆ
ในชีวิตที่ต้องออกมาขวนขวายดิ้นรนไวกว่าที่คิด ยิ่งทำให้อาร์ตดาฮาหาโอกาสได้ยากยิ่งที่จะได้กลับบ้านเกิดที่บ้านบือแต่ ตำบลตะโละดือรามัน อำเภอกะพ้อ จังหวัดปัตตานี แต่หากมีโอกาสเขาจะกลับมาใช้ชีวิตด้วยกัน กับพ่อ แม่ และพี่น้อง ช่วยงานในสวนยางที่มีส่วนในการดูแลเขามาตั้งแต่เล็ก
ตอนเด็กๆนั้น ตอนที่ว่าแกเรียนอยู่ประถมนะคะแกจะเป็นคนที่ว่า ไม่เกเรเลยค่ะเพราะว่าครูเขารักแกมากแล้วก็ตอน อยู่มัธยม อยู่เข้ามัธยมโรงเรียนวังกะพ้อนะคะก็ประมาณว่าแกเรียนตั้งแต่ม หนึ่งเขาจะไม่ได้อยู่บ้านเขาจะอยู่หอพักเขาจะอยู่หอพักของโรงเรียนแล้วก็ แกจะเป็น อะไรล่ะเป็นผู้นำในโรงเรียนนั้น เป็นคณะกรรมการของโรงเรียนค่ะก็เลยแบบ เหมือนกับว่าแกพูดยังไงอ่ะเพราะว่าเพราะว่า เราประทับใจในตัวน้องอ่ะแก ขอทำงานช่วยช่วยพ่อแม่ก็คือไม่อยากให้ รับภาระของพ่อแม่ต้องแบบ เอ่อเลี้ยงแกจับจ่ายของแกแบบ เหมือนกับว่าที่ว่าแกโดน ประสบเหตุอุบัติอุบัติเหตุนั้นก็เลยแบบ ทางครอบครัวมันต้องเสียค่าค่าใช้จ่ายเยอะแกก็เลยแบบว่าเออไม่ไม่เรียนดีกว่าหาทำงานช่วยหาเงินทำงานหาเงินช่วยพ่อกับแม่ ค่ะก็เลยแบบ เป็นคนที่ว่า ภูมิใจในตัวน้องอ่ะก็คือแก แกเป็นคนที่ทำงานจริงจังอ่ะจริงจังแล้วก็ไม่ค่อยได้กลับบ้าน
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้ ชาวบ้านทำขนมตุปะ ห่อข้าวเหนียวด้วยใบกระเพาะเป็นรูปสามเหลี่ยม ผัดข้าวเหนียวในกระทะ
อาร์ตดาฮาไม่ได้คิดว่าการทำงานในห้วงเวลาที่ควรได้เรียนหนังสือจะทำให้เขาก้าวถอยหลังเพราะสิ่งนี้มอบทั้งเงินเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตและมอบประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ในการประกอบอาชีพในอนาคตเขาจึงไม่คิดว่าการไม่ได้เรียนหนังสือจนจบปริญญาตรีในปัจจุบันนี้จะเป็นปมด้อยของชีวิตแต่อย่างใด ซ้ำยังทำให้อาร์ตดาฮามุ่งมั่นกับชีวิตการทำงานมากขึ้น อาร์ตดาฮามุ่งหวังจะเก็บเงินสักก้อนเพื่อจะเปิดกิจการของตัวเองจะได้เป็นต้นทุนในการดูแลครอบครัวในวันที่พ่อกับแม่โรยราลง
ไม่ไม่ไม่ซีเรียสเลยครับก็คือ ถ้าไม่มีงานตรงนี้ผมก็จะไปหางานที่อื่นถึงแม้ว่า งานมันจะหนักผมก็สู้ครับคืออนาคตของผมก็คือ อยากทำตอนนี้ก็คืออยากอยากอยากจะทำงานไปก่อนเหมือนจะเก็บตังค์สักก้อนหนึ่งแล้วก็จะมาเปิดกิจการเป็นของตัวเองเหมือนว่าอ่ะ อู่ล้างรถประมาณนั้นนะครับแต่อยากให้มีเป็นของตัวเอง
อาร์ตดาฮาพูดคุยกับชาวบ้านในชุมชน
ที่เขายืนหยัดอย่างเข้มแข็งเพราะอาร์ตดาฮารู้ว่าเขาต้องทำอะไรและสิ่งนั้นจะส่งผลอย่างไรต่อสังคม นั่นเพราะการเติบโตภายใต้ร่มเงาของโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ที่แผ่ขยายร่มเงาทำให้อาร์ตดาฮาได้ทำกิจกรรมเพื่อสังคมอย่างที่เขาชื่นชอบ อาร์ตดาฮาจึงกลายเป็นจิตอาสาคนสำคัญของชมรมสานใจไทยสู่ใจใต้จังหวัดปัตตานี และการได้เรียนรู้สังคมพหุวัฒนธรรม ผ่านโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ ทำให้อาร์ตดาฮาได้เรียนรู้การทำกิจกรรม เชื่อมสัมพันธ์กับพี่น้องที่มีความแตกต่างทางความเชื่อ ความศรัทธา แต่ชีวิตงอกงามอยู่บนแผ่นดินเดียวกัน
อาร์ตดาฮาพูดคุยกับพระภิกษุ ป้ายตัวหนังสือวัดหน้าเกต อาร์ตดาฮาทำงานจิตอาสา
ก็คืออยากจะให้น้องๆเนี่ย ไป ไปค่ายแล้ว พยายามที่เก็บประสบการณ์เยอะๆ เพื่อที่จะกลับมา ดูแลภายในจังหวัดของเราเข้ามาเป็นกรรมการแล้วก็ มาทำงานจิตอาสาถึงแม้ว่างานจิตอาสามันไม่ได้เงินเดือนอย่างน้อยเราเราเราก็มี คนรู้จักเยอะที่จะช่วยเราในวันถัดไปครับ ในวันที่เราลำบากก็จะมีผู้ใหญ่เพราะว่าเรารู้จักผู้ใหญ่อยู่แล้วครับ จะให้คนรุ่นใหม่อ่ะ เข้ามารู้สังคมสังคมเดี๋ยวนี้ว่าเออเขาทำอะไรกันบ้างไม่ใช่ว่าอยู่บ้านอยู่ในสังสังคมของของของตัวเองอยากจะให้น้องๆเนี่ย เข้าไปเข้าไปเรียนรู้ชีวิตข้างนอกบ้างไม่ใช่ว่าอยู่ภายในหมู่บ้านของเราอยู่ในสังคมของเราอย่างเดียวก็คือข้างนอกอาจจะมีดีกว่าบ้านของเราอีกเยอะ
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้ ป้ายตัวหนังสือวัดหน้าเกต
อุบัติเหตุชีวิตอาจมาพร้อมกับความยากลำบากในห้วงหนึ่ง สำหรับบางคน การตัดสินใจบางอย่างอาจจะเหมือนกำลังก้าวถอยหลัง ทำให้ชีวิตไปยืนอยู่ในจุดที่ไม่อาจกลับมาได้อีก แต่ไม่ใช่สำหรับอาร์ตดาฮา ชายหนุ่มรู้ดีว่าจุดเปลี่ยนของชีวิตไม่ใช่สิ่งที่เข้ามาตัดสินชีวิตของเขา บททดสอบจากพระผู้เป็นเจ้าในวันที่ยากลำบาก คือการทำให้เขาถอยหลังเพื่อก้าวไปข้างหน้า
หนึ่งดวงใจ ของเรา อาจเป็นฟางเส้นน้อยแต่หากรวมใจ นับร้อยมัดรวมเป็นดวงเดียว จากฟางเส้นน้อย รัดร้อยเป็นแพลำใหญ่ ล่องลอยไปเป็นความหวังให้พึ่งพิง คนความทุกข์ลอยมันมองพี่น้องไทย ร่วมดวงใจต่อแผ่แห่งรักล่องลงใต้
ภาพอาร์ตดาฮากำลังทาสีกำแพง
สวัสดี หลานๆทุกคน ขอให้ คิดว่า เราเป็นปู่เป็นหลานกันจริงๆ อยากให้ทุกคน ตั้งอกตั้งใจ ที่จะเรียนรู้คำว่า ความเป็นไทยและความเป็นธรรม มันจะเป็นประโยชน์แก่ตนเอง แก่ครอบครัว
ภาพพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ประมวลภาพกิจกรรมเยาวชนในโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ ตัวหนังสือพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานคณะกรรมการอำนวยการโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้คณะกรรมการอำนวยการโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้คณะกรรมการดำเนินการโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ขึ้นโลโก้กสทชกทปส ผลิตโดย ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ทันโลกทันเศรษฐกิจทันทุกความจริง